ต่อไปดีไซน์จะลงมาได้ท่าอะไรลงมาเลยค่ะ วู้ ลงมาแล้ว โอ้โหลงมาด้วยหน้าจมูกฮิปโปโปเตมัส ท่าอะไรเอ่ย
ระวังน้ำกระจาย
ก็นี่เลยนะคะก็สนุกมากเลยนะคะดีไซน์กับเกลลี่มาเที่ยวทะเลด้วยกันครั้งแรกนะสนุกมากเลยนะคะ
ดีไซน์ทีวี
ไปค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาเล่นน้ำแล้วเย้ มาค่ะทุกคนตอนนี้นะดีไซน์กับเกลลี่เขาท้าแม่กุ้งนะบอกว่าเราจะมาท้าแข่งลงสไลเดอร์ท่าเขาเรียกว่าอะไรท่าสุดเฟี้ยวกันนะ มาดูกันว่าท่าของใครจะเฟี้ยวกว่ากันแต่ว่ากล้องเราย้อนแสงนะทุกคนอาจจะมืดหน่อยนะ อ่ะคนแรกพี่เกลลี่นะคะทุกคนลงมาด้วยค่ะ ลงมาด้วยค่ะ ชโยโฮฮิว ต่อไปดีไซน์จะลงมาด้วยท่าอะไรลงมาเลยค่ะ วู้ ลงมาแล้ว โอ้โหลงมาด้วยหน้าจมูกฮิปโปโปเตมัส
ไม่ได้ทำท่าอะไรเลยอ่ะ
ดีไซน์ทำแต่หน้าไงฮิปโปโปเตมัสไปทำไมซิทำเมื่อกี้ ต่อไปตาอ้าวพี่ใหม่ไปไหมคะพี่ใหม่แข่งไหมคะ
ท่าอะไรคะ
ท่าสุดเฟี้ยวท่าอะไรก็ได้ที่คิดว่าเฟี้ยว ลงมาด้วยท่าสุดเฟี้ยวไปเดี๋ยวแม่กุ้งจะไปอาถ่าย
นี่นะคะทุกคนแม่กุ้งไปแล้ว โอ๊ยน้ำกระเด็นเข้าตา เขาหาท่าขนาดนี้ นี่นะคะแม่กุ้งจะลงสไลเดอร์อันนี้นะ ด้วยท่าเฟี้ยวๆของเขาใช่
ท่าสุดเฟี้ยวของแม่ก็คือ
ท่าสี เดี๋ยวหนีกัน ระวังน้ำกระจาย นักโมพุทธายะสวัสดีโย ท่าอะไรอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็น
ท่าอย่างนี้ไงโอ
ไหน
้
ทุกคนเดี๋ยวแกลี่จะดำนะ
โอม พี่ใหม่ไปแล้วพี่ใหม่ไปแล้วค่ะพี่ใหม่ก่อนมาดูกันพี่ใหม่จะลงมาด้วยท่าอะไรนะทุกคน ตีลังกาขาชี้ฟ้ามาเลยพี่ใหม่
มาเลย
วู้ฮู้ ป้านี่ใครชอบท่าของใครมากที่สุดนะคะทุกคนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ไม่มีใครชอบของหนูหรอก น่าเกลียด
ท่าฮิปโปโปเตมัสเหรอ
ท่านางเงือกดึงดังดึงดัง
เออแม่ชอบตอนหนูดำน้ำท่านางเงือก
อยากชอบใช่ไหม
ดำอีกรอบหนึ่งดำอีกรอบหนึ่งดำน้ำท่านางเงือกให้ดูหน่อยค่ะ
บึกบักบึกบัก
พี่เกลดำก่อนดึง ดีไซน์ ไปนางเงือก ดึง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  นางเงือก นางเงือกเอวดีมาก พี่ใหม่ทำเป็นไหมพี่ใหม่ทำเป็นไหมไม่พี่ใหม่คือเขาใส่ชูชีพไงแล้วเสื้อมันลอยไงมันก็เลยเป็นแบบนั้น เอาเร็วขึ้นไปอึ๊บอ้าวพี่ใหม่ช่วย ได้ไหมได้แล้วโอ้โห
เย
เย้้ ไปเดี๋ยวจะได้เวลาแม่กุ้งดำน้ำแล้วทุกคนพักแป๊บ โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะทริปนี้นะคะเราก็มาเที่ยวหัวหินกันนะคะแล้วก็พักที่พูลวิลล่านะคะมีสระว่ายน้ำแบบนี้นะนี่แล้วก็มีสไลเดอร์ให้เล่นแบบนี้ด้วยนะสนุกมากเลยที่หัวหินนะคะเอ้าใครนะดีไซน์ดีไซน์อย่างรอบนึงนะคะมา ลงมาเลย โอ้ มาพร้อมแล้ว ด้วยท่าอะไร วู้ฮู้ กดไลค์กดแชร์ถ้ากดไลค์กดแชร์แต่มองไม่เห็นมันมืดอ่ะ มาพี่เกล
อย่าเพิ่งเล่า
คนต่อไปพี่เกลนะพี่เกลจะมาด้วยท่าอะไรนะทุกคน
แล้วเดี๋ยวหนู
ก็นี่เลยนะคะก็สนุกมากเลยนะคะดีไซน์กับเกลลี่มาเที่ยวทะเลด้วยกันครั้งแรกนะสนุกมากเลยนะคะเป็นไงคะพี่เกลสนุกไหม
สนุก
ชอบไหมคะ
ชอบ
รอบหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันด้วยกันอีกเนาะติดตามได้เลยเนาะ <laughs> ตอนนี้เสียงแตกเดี๋ยวต้องซาวเสียงก่อนว่าจะไปที่ไหนนะอ้าวดีไซน์อีกละ
ไปภูเก็ต
ลงมาแล้ว ลงมาเลยฮู้ฮู้ ท่าอะไรเอ่ย <laughs> ท่าอะไรอันนี้ท่าอะไร อ๋อโอเคปะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
พี่ใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
พี่เกลบ๊ายบายน้องธันวาบ๊ายบายค่ะแม่เกดบ๊ายบาย <laughs>